ถ้าคุณกำลังมองหานะครับรถที่ใช้งานง่ายๆนะครับงบไม่ถึง สามแสนนะครับแต่ว่าขอออปชั่นแบบแน่นๆ ผมอยากให้ดูคันนี้จริงๆนะครับนี่คือ Mazda สองนะตัว Hatchback ห้า ประตูครับ หนึ่งจุดสาม High Connect ปี สองพันสิบเก้า ครับ สีน้ำเงิน สีนี้หายากมากๆครับเลขไมล์ประมาณแสนสี่ราคาแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นประมาณ ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นครับ คันนี้ได้พร้อมกุญแจ Smart Entry นะครับ ปุ่ม Push Start Engine เบาะผ้าสภาพสวยๆ ตึงๆนะครับ มีระบบ Cruise Control จอกลางกล้องถอยนะครับมีให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ แถมมีชุดแต่งสเกิร์ตให้รอบคันแบบหล่อๆเลยนะครับผม คลิปนี้จะพาดูสภาพจริงนะฮะก่อนล้างก่อนสปาไม่มีหมกเม็ดครับ ใครที่กำลังมองหารถคุ้มๆใช้งานดูคลิปนี้จบเดี๋ยวจะรู้เลยว่าคันนี้คุ้มแค่ไหนครับ สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์นะครับวันนี้จะพามาดูรถเข้าใหม่นะครับที่บอกได้เลยว่างบเบาๆแต่ว่าของไม่เบาแน่นอนครับหลายคนเนี่ยทักมาหารถที่ใช้งานทุกวันนะครับขับง่ายประหยัดนะครับแต่ว่าขอออปชันเยอะหน่อยนะฮะวันนี้มีอีกหนึ่งคันที่อยากจะให้ดูจริงๆนะครับนั่นคือ Mazda สองนะฮะเป็นตัว Hatchback ห้า ประตูครับสีนี้ไม่ค่อยมาบ่อยๆครับคันนี้ก็ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้สปาเลยนะครับผมพามาดูสภาพจริงก่อนจะแต่งก่อนจะเก็บงานครับใครที่กำลังมองหานะฮะรถงบไม่เกิน สามแสน บาทคลิปนี้ดูให้จบนะครับผมคันนี้คือ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect ปี สองพันสิบเก้า สีน้ำเงินครับเลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโลครับราคาเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าที่เครดิตดีนะฮะออกรถฟรีดาวน์ได้ครับผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ ห้าพัน ต้นๆต่อเดือนเท่านั้นครับมาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะครับ สำหรับตัวทรง Mazda สองเนี่ยจะได้ในส่วนของเรื่องความสปอร์ตครับขับแล้วดูไม่แก่นะครับผมนะฮะไฟหน้าเนี่ยก็เดิมจากโรงงานเลยนะครับผมนะฮะไฟโปรเจคเตอร์นะครับมันจะเป็นลูกแก้วใสๆกลมๆแบบนี้นะครับผมมาพร้อมไฟเลี้ยว built-in อยู่ในโคมเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะมีรอยคราบเหลืองมาบ้างเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวตรงนี้มีการขัดไฟให้ก่อนส่งมอบอีกทีหนึ่งนะฮะต้องย้ำอีกทีว่านี่คือสภาพแรกรับเลยกันชนด้านหน้านะครับก็ดูเรียบร้อยดีครับผมนะฮะคันนี้ก็มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตให้รอบคันมาด้วยนะครับเป็นรถสีน้ำเงินนะฮะโทนสีนี้บอกเลยว่าสวยแล้วก็ไม่ค่อยมีเข้าร้านมาบ่อยๆนะฮะเหมาะกับคนที่อยากได้อ่าไม่อยากได้รถที่เป็นสีขาวหรือว่าสีดำซ้ำๆนะครับผมนะสำหรับสีนี้นานๆจะเข้ามาทีครับ ชุดไฟหน้าฝั่งนี้ก็สภาพใสสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีรอยคราบเหลืองนิดนึงนะฮะตามการใช้งานรถนะครับผมมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับชิ้นงานกันชนด้านหน้าจะมีร่องรอยสะเก็ดหินเล็กน้อยแต่ว่าเดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้ทีหนึ่งนะฮะอันนี้คือสภาพแรกรับจริงนะฮะแต่ว่ารับประกันครับโครงสร้างตัวรถเดิมแน่นอนครับไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหรือว่าตัดต่อตัวถังนะฮะบอดี้เดิมๆนะครับผมนะฮะรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมหากซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังนะครับบริษัทเพชรยนต์ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับลงในเอกสารสัญญาซื้อขายให้ด้วยนะครับผมนะฮะอ่ะมาดูตัวรถที่ด้านข้างกันต่อนะครับผมตัวรถเนี่ยก็จะเป็น Hatchback ห้าประตูครับใช้งานง่ายขึ้นลงสะดวกนะครับผมนะฮะล้อเดิมโรงงานเป็นล้ออัลลอยนะฮะเป็นงานแบบรมดำนะฮะขอบสิบห้านิ้ว สภาพสวยเลยนะรอยเบียดเนี่ยถ้าไม่มีให้เห็นเลยนะถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยผมว่า ขับใช้งานได้ค่อนข้างดีนะเนี่ยฮะสภาพสวยๆเลยเป็นงานรมดำแบบนี้เลย นะครับ สวยนะเนี่ย ด้านแก้มก็แนบสนิทชิดแบบนี้นะครับ ด้านข้างก็มาพร้อมสเกิร์ตแต่งมาให้หล่อๆแบบนี้แล้วนะครับ เป็นสีน้ำเงินตัดสีแดงสวยแล้วก็หล่อนะฮะติดฟิล์มติดคิ้วให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้านะฮะสีหลังคานะฮะไม่มีซีดไม่มีจางนะสีเดิมโรงงาน รถไม่ได้มีการไปพลิกคว่ำหรือว่ากลับหัวใดๆมานะครับ ได้เสาอากาศนะเป็นทรงครีบฉลามทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับตัวมือจับประตูเนี่ยสีเดียวกับตัวรถจะมาพร้อมกับกุญแจ Smart Entry นะครับสามารถปลดล็อกรถตรงมือจับประตูตรงนี้ได้เลย แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเราออกจากรถมาแล้วพกกุญแจติดตัวไว้ด้วย เราลืมล็อกรถ รถจะล็อกอัตโนมัตินะฮะตรงนี้ค่อนข้างดีนะ เป็นออปชันที่บอกได้ว่าค่อนข้างดีนะฮะมาดูในส่วนอ่ะเมื่อกี้ลืมกดปลดล็อกรถนะฮะ กุญแจอยู่ในกระเป๋ากางเกงผมนะนะเดี๋ยวให้กูดูกุญแจว่าหน้าตาเป็นแบบไหน นะครับอ่ะ กุญแจหน้าตาแบบนี้นะนี่นะฮะยาวๆแท่งยาวๆแบบนี้ตามสไตล์ของ Mazda เขาแหละนะฮะสำหรับตัวกุญแจรถนะครับ ภายในเรียบร้อยดีนะภายในเป็นโทนสีดำนะครับผมนะฮะคันนี้ก็เป็นตัว High Connect เนี่ยได้เป็นเบาะหนังนะฮะ เป็นอ่าไม่ใช่เบาะหนังนี่เป็นเบาะผ้าเป็นเบาะผ้าทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับ เบาะผ้าข้อดีคือมันไม่อมความร้อนนะครับเบาะก็ยังตึงยังแน่น ไม่มีฉีกไม่มีขาดครับแล้วก็ไม่โทรมไม่ช้ำด้วยนะครับถือว่านะฮะเบาะอยู่ในสภาพดีครับ ได้พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะฮะตะเข็บเดินได้ครบถ้วน หนังไม่มีร่อไม่มีร่อเลยได้ในส่วนของระบบ Cruise Control ให้ด้วยอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะฮะสามารถล็อกความเร็วอัตโนมัติได้นะครับแล้วก็ซ้ายมือเนี่ยรับสายวางสายปรับเครื่องเสียงได้ ปุ่ม Push Start อยู่ที่นะซ้ายมือหลังพวงมาลัยตรงนี้นะครับนะฮะมีปุ่ม Push Start ให้ด้วย ขออนุญาตเข้าไปนั่งด้านในก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องให้ได้ดู นะครับเสียงเครื่องยนต์ยังนิ่งๆปกตินะ นะเครื่องยนต์ Mazda ก็อึดอยู่แล้วนะฮะถ้ารถญี่ปุ่นเนี่ยอึดแล้วก็ทนอะไรหาง่ายนะฮะสำหรับตัวพวก Mazda หรือว่านิสสันหรือว่าโตโยต้าเนี่ยพวกนี้อะไรหาง่ายอยู่แล้วนะครับเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอเวลามันจะมีเลขไมล์ขึ้นตรงนี้เหมือนแบบอารมณ์เหมือนขับรถสปอร์ตเล่นอยู่ในเกมนะฮะประมาณนี้นะฮะเจ้าของเดิมติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถมาให้อย่างชัดเลยนะครับนี่ตัวนี้ก็ติดไปให้ด้วยนะครับไม่ได้เอาออก ได้จอกลางกล้องถอยมีให้เวลาเข้าเกียร์ถอยครับมีเส้นสายการกระยะแบบนี้มาให้นะครับดูได้เลยเนี่ยคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยตรงนี้เป็นหนังบุนุ่มตะเข็บเดินได้ครบถ้วนช่องแอร์เป็นแบบกลมนะฮะทรงสปอร์ตแบบนี้นะฮะนี่ครับสวยงามเลยนะแดชบอร์ดด้านบนสีไม่มีซีดไม่มีจางนะครับส่วนตัวแอร์เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบหมุนมือแต่ว่ามันจะเป็นแบบออโต้สามารถเซตออโต้แบบนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะก็คือมันจะทำให้ความเย็นแล้วก็แรงลมเนี่ยสัมพันธ์กันนะครับสำหรับตัวแอร์ออโต้แบบนี้นะครับมี power outlet มีช่องชาร์จ ยู เอส บี มีให้ครบครันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเดี๋ยวขออนุญาตรีแอร์นิดนึงในส่วนของหัวเกียร์สภาพสวยนะหนังไม่มีร่องไม่มีร่อนเลยนะครับตัวเกียร์เนี่ยมาพร้อมกับตัวเกียร์อัตโนมัตินะครับแล้วก็ มีในส่วนของตัวโหมดสปอร์ตให้ได้ใช้งานนะครับผมส่วนตัวนี้เป็นส่วนตัวปรับระบบเครื่องเสียงเนี่ยสามารถหมุนปรับตรงนี้ได้เลย มันค่อนข้างจะใช้งานสะดวกนะครับผมนะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็ต้องย้ำอีกทีหนึ่งนี่คือสภาพแรกรับที่ ยังไม่ได้ผ่านการล้างสปาหรือว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆนะฮะนี่คือสภาพดิบๆเลยนะครับดูตามแผงประตูด้านหน้าฝั่งขวานะฮะตัวรถก็ไม่โทรมไม่ช้ำกระจกได้เป็นระบบไฟฟ้าเป็นออโต้ให้ฝั่งคนขับ ซอด้านแก้มครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับครับแห้งๆสวยๆเลยแป้นเบรกแป้นคันเร่งก็เรียบร้อยดีครับไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยสนิมจากการจมน้ำแช่น้ำมา ซอกประตูด้านหลังฝั่งขวานะเช่นเดียวกันเนี่ยฮะสังเกตฟอนต์เดิมๆโรงงานไม่มีรอยโป๊ไม่มีรอยทำสีน็อตไม่ขยับ สติกเกอร์เดิมโรงงานครับ น็อตไม่ขยับฟอนต์เดิมคมๆสวยๆครับนะฮะประตูเดิมครับ รถไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนแกะซ่อมหรือว่าไปอุบัติเหตุชนหนักด้านข้างหรือว่าไปพลิกคว่ำมาแน่นอนครับหรือว่าผ่านการจมน้ำคลิปนี้พาชมอย่างละเอียดนะฮะเอาแบบทุกคนสามารถตัดสินใจได้ในคลิปนี้ได้เลยนะฮะรถล็อกไปอีกแล้วนะครับเวลาออกมาเนี่ยต้องปลดล็อกรถใหม่ทุกครั้งเลยนะฮะคือมันมองเป็นข้อดีก็ได้นะแต่ว่ามองเป็นข้อเสียอาจจะแบบมันล็อกไวไปหน่อยนะครับแต่ว่าข้อดีคือนะป้องกันเราลืมล็อกรถนะข้อดีคือที่เขาออกออกแบบแบบนี้มา สภาพเบาะห้องโดยสารด้านหลังนะฮะเบาะเรียบร้อยดีครับสภาพเบาะเนี่ยถ้าไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเยอะเลยเพราะว่า สภาพเบาะถือว่าดีมากนะฮะเนี่ยสภาพเบาะดีมากแล้วก็สภาพแผงประตูฝั่งขวาด้านหลังสภาพสวยครับ ฟอนต์เดิมๆโรงงานครับสปอร์ตเมนอาร์ตเดิมซีลประตูเดิมนะฮะซอกประตูแห้งๆนะฮะรอยอาร์คเดิมน็อตไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแกะออกไปครับประตูเดิมนะฮะ ตรงนี้อาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะฮะขออนุญาตชี้ให้ดูก่อนเดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้อีกทีนึงนะอาจจะเป็นรอยการไปถากมานิดนึงนะแต่ว่ารถไม่ได้มีอุบัติเหตุไปชนหนักไปพลิกคว่ำมาแน่นอนนะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมนะฮะด้านท้ายครับมาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยนะฮะสี่จุดนะฮะมีเซ็นเซอร์ถอยสี่จุดมีกล้องถอยให้แล้วก็มาพร้อมชุดแต่งของแต่งแบบนี้ที่เจ้าของเดิมจัดมาให้แล้วนะฮะนี่เป็นท่อคู่นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะทำให้ตัวรถเนี่ยดีไซน์เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับผมนะฮะกับตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นพวกโลโก้ Mazda สอง หรือว่า Skyactiv G นะฮะโลโก้เดิมโรงงานนะไม่ได้มีการแกะหรือว่าถูกนำไปทำสี ไฟเบรกด้านหลังนะฮะสภาพสวยใสสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกร้าวนะครับในส่วนของกระจกด้านหลังมีตัวไล่ฝ้านะครับที่ปัดน้ำฝนมีให้แล้วก็ยังเป็น part เดิมโรงงานกระจกเช็คแล้วรอบคันนะฮะทุกบ้านจะมีปั๊มโลโก้แบบนี้อยู่นะครับกระจกเดิมไม่ได้มีการไปเปลี่ยนหรือว่าไปอุบัติเหตุมานะครับนะเพราะว่าถ้ากระจกเปลี่ยนเนี่ยปั๊มโลโก้มาด้าเนี่ยจะไม่มีแน่นอนครับนะฮะดูสภาพโคมไฟเบรกสภาพสวยนะไม่มีรอยแตกรอยร้าวมีไฟเบรกรุ่นที่สามมาให้นะครับรถก็เป็นลักษณะเป็นแบบแฮชแบ็กนะครับข้อดีคืออ่าพื้นที่การเก็บสัมภาระเนี่ยค่อนข้างจะอเนกประสงค์แล้วก็เหลือเฟือนะครับด้านหลังก็พอมีพื้นที่ให้เก็บสัมภาระบ้างอาจจะไม่ได้เยอะเพราะว่าด้วยสไตล์รถเนี่ยมันเป็นสไตล์ขนาดกระทัดรัดเน้นความคล่องตัวแล้วก็ความประหยัดนะครับแต่ว่าเมื่อต้องการขนของเยอะเบาะตรงนี้สามารถพับได้ เป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ ครับ พับได้นะ เพิ่มความอเนกประสงค์ในการใช้งานครับนะฮะดูเนี่ยซอกนะฮะแห้งๆนะตะเข็บเดิมน็อตฝาท้ายก็ไม่มีรอยไขหรือว่าไม่มีรอยแกะรอยขยับออกไป นะฮะคันนี้ทีมจัดซื้อของเราก็เช็คแล้วก็ตรวจสภาพมาเรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าทีมจัดซื้อของเราเนี่ยประสบการณ์เนี่ย มากกว่า ยี่สิบ ปีทุกคนนะครับในการคัดรถเข้ามานะฮะมั่นใจได้เลยนะครับไม่ว่า ใครจะเอารถมานะฮะตั้งขายหน้าร้านนะฮะมาหลอกตาทีมจัดซื้อของเพชรยนต์เนี่ยไม่ได้แน่นอนครับนะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่าทุกคันนะฮะทีมจัดซื้อของเราประเมินมาแล้วนะครับว่าไม่ชนหนักไม่จมน้ำไม่พลิกคว่ำนะฮะเล่มไม่ชำรุดสูญหายนะครับสามารถตรวจสอบได้จริงนะครับผมนะฮะส่วนผิวพรรณบอดี้ด้านนอกอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติรถมือสองครับมีโอกาสนะฮะมีรอยถากตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับผมกุญแจ Smart Entry ใช้ได้ทั้งฝั่งผู้โดยสารด้วยนะมีทั้งสองฝั่งเลยข้อดีคือใช้ได้ทั้งสองฝั่งเลย แผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายเรียบร้อยดีครับไม่โทรมไม่ช้ำที่วางแขนนะฮะวัสดุทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ซอกประตูแห้งๆสวยๆครับไม่มีรอยเยิ้มไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยซ่อมรอยถูกทำสีมานะฮะเส้นสายผิวพรรณเหลี่ยมสันก็คมสวยชัดนะฮะก็ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มใดๆมานะฮะแต่ถึงจะมีรอยบุบแต่ว่ามันก็สามารถแก้ได้นะฮะจะมีช่างเข้ามาเคาะให้นะต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมนะฮะรถผิวพรรณภายนอกมันแก้ได้แต่ว่า โครงสร้างด้านในที่จะรับไม่ได้เลยก็คือโครงสร้างตัวรถเพราะว่าถ้ามีการชนหนักเข้าถึงโครงสร้างหลักเนี่ยอันนี้รถจะมีปัญหาเข้าถึงเครื่องนะเกี่ยวกับการทรงตัวของรถต่างๆนะครับหลายอย่างเลยนะครับ นะแต่บอกได้ว่าสภาพเนี่ยสวยมากนะนี่ขนาดยังไม่ได้ผ่านการเก็บงานเก็บรายละเอียดเลย เนี่ยซอกสวยๆแห้งๆนะครับน็อตไม่แกะไม่ขยับเดี๋ยวผมดูตรงนี้นิดนึงเหมือนจะ สติกเกอร์ยังไม่ได้ลอกออกเลยดูดิสติกเกอร์ scuff plate เจ้าของเดิมยังไม่ได้ลอกออกเลยนะฮะ สวยราคาดีนะฮะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะกับตัว Mazda สอง สีน้ำเงินคันนี้นะครับผมผมว่าสีรถมันก็ไม่ได้ดูฉูดฉาดด้วยนะสีนี้มันดูแบบยังสุขุมอยู่นะอาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้แป่นไปด้วยนะผมว่าสีน้ำเงินแบบนี้เนี่ยนะฮะมาเดี๋ยวท่านมามาดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะครับ มาเปิดฝากระโปรงดูห้องเครื่องกันนะครับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเบนซินขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตรนะฮะขับง่ายนะฮะประหยัดดูแลรักษาง่ายด้วยเหมาะกับใช้ได้ทุกวันนะครับแบบไม่จุกจิกนะฮะเลขไมล์อาจจะดูเยอะนิดนึงนะแต่ถ้าเทียบกับราคาแล้วก็ปีรถต้องบอกได้เลยว่าคุ้มจริงสำหรับคันนี้นะครับห้องเครื่องสภาพแห้งๆนะครับนี่ขนาดยังไม่ได้ผ่านการสปาหรือว่าทำความสะอาดห้องเครื่องเลยนะเนี่ยครับแห้งๆอาจจะมีรอยคราบสกปรกไปบ้างนะครับรอยฝุ่นนะฮะแต่ว่าอยากให้ได้ดูสภาพเดิมๆนะครับ ฝาโช้คเดิมก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีรอยแกะนะครับรวมถึงตัวฝากระโปรงนะฮะไม่มีรอยขันรอยแกะออกไปนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีรอยขันรอยแกะออกไปนะฮะ รอยสปอตเม็ดอาร์ตเดิมนะฮะ ดูโช้คเนี่ยไม่ได้มีการตัดต่อโหลดเตี้ยใดๆเพิ่มเติมนะฮะ คานหม้อน้ำทั้งซ้ายและขวานะครับ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวหรือว่ารอยกระแทกนะครับ ส่วนตัวฝากระโปรงเนี่ยจะมีสติกเกอร์มอกเดิมโรงงานเนี่ยยังอยู่ครบนะครับ ตามรูระบายความร้อน ซีลฝากระโปรงเดิมโรงงาน ปั๊มฟอนต์นะครับของทาง Mazda คมๆสวยๆ ไม่ได้มีรอยโป๊หรือว่ารอยทำทรงทำสีไปนะครับผมนะฮะสรุปจุดเด่นคันนี้เลยนะครับ เป็นรถที่ราคาไม่ถึง สามแสนนะครับ แต่ว่าออปชันเนี่ยเกินตัวนะครับ ขับง่ายประหยัดน้ำมันนะครับ ดูแลง่าย สีสวยนะครับ ไม่ค่อยเหมือนใครด้วยสำหรับสีนี้นะครับ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเบาๆเองนะครับ เดือนละประมาณ ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นครับ เหมาะกับคนที่ทำงานนะครับใช้ทุกวันนะครับผมหรือว่าคนมองหารถ Hatchback ห้า ประตูนะฮะงบจำกัดแต่ว่าไม่อยากได้แบบรถโล้นๆแบบว่าออปชันไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะสรุปเลยนะครับสำหรับตัว Mazda สอง คันนี้นะครับถ้ามองหาความคุ้มค่านะฮะผมให้ผ่านเลยสบายๆเลยนะครับ เพราะว่าราคาแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะแต่ว่าได้ออปชันระดับนี้นะฮะหาไม่ได้ง่ายๆนะครับ ใครสนใจทักปรึกษาได้เลยนะครับบอยเพชรยนต์ครับผมผมช่วยดูแลเรื่องไฟแนนซ์นะฮะให้ครบจบง่ายๆเลยนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ